In the dead of night.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายปั่นขยันซอยกันนะครับวันนี้ก็มาเล่นโรม่ากันด้วยงบ 150 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องสายปั่นขยันซอยไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคครับ วันนี้มา bet 12 กันก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปแบบเรื่อยๆเนิบๆไปก่อนนะ แถว2เป็นดาบจะดีมากๆ ในโลนะครับ แถว2ก็ยังเป็นคงต้องการดาบนะครับ โอ้โห ยังเป็นแจกันมาต่อนะครับ ก็ยังคงต้องการดาบนะครับ และแล้วก็ไม่มีดาบ แต่เป็นองุ่นทั้งแถบ โอเคครับ 12 ไปครับ แจกันลงหรือเปล่า โอ้ได้ดาบนะครับ ไหลต่อหน่อยเอ้ย ไหลต่อหน่อย 12 ก็โอเคครับ โห ชมปุ๊บนี่ว่าวไป2เลยนะ ไป 15 ครับ จากการมาครับแถวแรก ไป 15 อีกที โอ้ไม่ว่าวเว้ย ไม่ว่าวแต่ว่า ก็ ไม่เท่าไหร่นะ ยุ่มยุ่มหยิมนะ โห โบนัสเนี่ยไม่มาให้สักทีนะ รอโบนัสอยู่เนี่ย เพื่อน โอ้โหได้องุ่น แน่จริงก็มาอีกทีดิ โอ้โห ทีอย่างนี้ก็ไม่ครบนะครับ ขาดดาบไปตัวนะ ไป 15 ขอแบบชุดใหญ่ๆ ได้หรือเปล่า ชุดใหญ่ๆ ได้หรือเปล่า โอเคครับ ก็ กลับมาเกือบเท่าทุนนะ 45 เลยครับ ทีเดียวนะ ทีเดียวแบบวัดใจครับ ทีเดียวแบบวัดใจ เฮ้ย อยากได้ โอ้โห ดาบ โอ้โห ดาบไม่ลายมันไม่ได้เต็มกราฟนะครับ แต่ก็พอได้ครับ ยังดีกว่าขาดทุนนะครับ โอ้โห ได้สิงโตต่อด้วย จะดีมากถ้าเป็นแจกันแถว3ครับ จะดีมากๆ สวยครับผม เบ็ด 45 นะ องุ่นแถว2ไป ฟรีไป5ทีนะครับ ว่าวไปทิ้งอะ สวยครับผมกดไป105นะช็อตนี้ดาบเต็มๆ นี่ก็กำไรขึ้นมา พอได้นะครับ โลมาแถว3โอ้โหโลไปอัดอยู่ตรงแรกแถวแรกหมดเลยครับเรียงเป็นแนวตั้งนี้ก็ตายครับเหลือ2ทีขอเน้นๆแบบนี้แหละที่พี่บอกอะเน้นๆนะโอ้โหโลเยอะมาก ตอนนี้เราขึ้นมา600นะครับกำไรประมาณ4เท่านะ ตอนนี้กำไรประมาณ4เท่านะครับ แต่เรายังหิวโหยอยู่นะเราอัพเป็น75ไปเลยครับ ความหิวโหยครับ อยากได้โล่มากเลย พุ่งตรง โล่5ตัวฮะ โล่5ตัวก็โห300กว่าบาท300กว่าครับ75ซ้ำอีกทีนะ ซ้ำอีกที โอ้ไม่เอาแล้วผมลงแล้วนะครับเป็น45เหมือนเดิมนะ นี่อย่างเงี้ยองุ่นหน้าลงอ่ะเพื่อนเพื่อนลงมาหน่อยมาแจมกันหน่อยโอเค วันนี้เราจะลุ้นอะไรกันต่อนี่75ไม่ไหววะ30กว่าทุกคนเรื่อยๆนะครับเทอร์โบไป เออสวย โอ้โหโล่ เฮ้ยอย่าไหลยาวเพื่อน เออไหลอย่างเงี้ยหน่อย ไหลอย่างเงี้ยพอได้คุยกันได้อยู่อย่าไหลว่าไหลว่าวเพื่อน เบ็ด30นะเฟ้ย เออ เอาอีกเข้าโบนัสดิ โอเคครับโล่แถว2ไหม เดี๋ยวผมลองยัดเบ็ดหนักนะครับเบ็ด60นะครับ โอ้โหทีแรกมารู้เรื่องเลย ปิดเทอร์โบก่อนนะครับ โหสวยครับ แจกัน โอ้โหเรียกแจกันไปโผล่แถวแรกหมดเลยเพื่อนเอ้ย ไป60อีก มีลายต่อไหมนี่ไม่มีต่อแล้วโอ้โหยาก60อีก ต่อหน่อยดับ4ตัวไปเลยโอ้โห เอ้า เอาดิ เอาดิโหโล่ต่องามๆครับ เอาดิ ไป60อีก เดี๋ยวจะงัดกับพี่ใช่ไหม งัดก็งัดดิ โอ้โห มา เอาเทอร์โบออกก่อนนะครับ รู้สึกมันจะไวโอ้โห สุดท้ายนะครับผมยัดเลยนะ60ก็ ฝากกดติดตามนะครับให้ช่องสายปั่นขยันซอยไว้ด้วยนะวันนี้เรากำไรไป4 เท่านะ แต่เรายังไม่รู้จักคำว่าพอนะครับแต่ตอนนี้เราก็ได้คืนมานะครับ บอก จบคลิปไวเกอร์เลยนะทุกคน ขึ้นมา140นะครับ <laughs> ไป75ยัดไปเลย ไม่มีอะไรจะต้องมาลีลากันแล้ว เอาดิ อยากให้เราอยู่ต่อมันอยากให้เราอยู่ต่ออย่างนี้ เอามา150โอ้โหสวยครับ โอ้โหมงกุฎว่าไงมงกุฎ โอ้โห มงกุฎถ้าลงนะแถว3อ่ะ เอายังไงนี่เข้าฟรีไหมนี่ เข้าฟรีไหมนี่ โอ้โหนึกว่าจะเข้าฟรีนะ เรากลับมานะครับเมื่อกี้ แค่แกล้งๆนะครับแกล้งๆว่าจะไปนะโหรีบแจกเลย เอาซ้ำให้อีกที30กลับมา30มาครับ กี่ซ้ำว่าวเลยนะทุกคน ไป60ยัดเลย ขอ500พอ โอ้โห เอา75ไป ขอ500พอ ขอแค่500พอ ขอแค่500พอ ให้ได้ไหม500เนี่ย โอ้โหโลขาดตัวแรกอีกแล้ว ยัดไปอีก โอ้โห ยัดไปอีก แถว2ไง30นะครับ โอ้โหดาบสิงโต เอาสวย กดไป170นะครับ ยัดแล้วจังหวะเนี้ย ยัดแล้วจังหวะเนี้ยจังหวะต้องยัดแล้วครับ ยัดแล้วจังหวะเนี้ย กดไปอีก100ครับ 45โอ้โหโบนัส สวยโลแถว3เอาไปเลย2ตัวพี่ให้โอ้โหแจกันน่าจะลงนะแถว2เอา75ไป โอ้โห500ได้เลิกจริงๆผมปัดเศษให้อีกทีครับ เผื่อมันจะมีโบนัสโอเคครับวันนี้ก็กำไร4เท่านะจริงๆแล้วเราก็ได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ4เท่าแต่ว่าเพื่อความบันเทิงนะครับก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับโอเค ก็วันนี้นะครับไว้เท่านี้ดีกว่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องสายปั่นขยันซอยไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเป็นทุนน้อยเหมือนเดิมนะแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ